หว่านปุ๋ยพยายามทำเองอย่างนั้น
ยังหว่านได้อยู่เหรอ
หว่านได้เด็กได้นี่เพราะว่าที่หน้ามันมีถนนหนทางรอบเลยดิ
อ๋อทำไว้ดีเลย รถเข้าได้รอบเลย
รถเข้าได้ทุกโลก
อ๋อ
ตรงนู่น นาอยู่เขตนู่นก็คนกรีด อ้อมนาเลย
โอ้โชคดีมาก
โชคดีมากก็ทำไปอย่างนั้นเลย
<laughs>
ทางนี้ก็นามันติดนี่ก็ตาฐานะก็มีหินคุกเขาตลอด
อ่า
อ้อมทางนี้ก็นู่นก็หินคุกเขาอ้อมมันสบายหน่อย
อ๋อ ครับผม
เอารถเข็นปุ๋ยอะไรก็คอยวานไปที่ละนิดทิ้งก็
ทีละครู่เล็กๆนะค่อยๆทำนะ
ค่อยๆทำวาน
ไม่ได้รีบร้อนนะ
ไม่ได้รีบร้อนวันหนึ่งแบบครึ่งวันเอาแค่สองกระสอบพอแล้วหวานปุ๋ยนะสองกระสอบ
อ๋อ เป็นการออกกำลังกาย <laughs>
ออกกำลังกายไม่ต้องแค่นั้นก็กลับแล้ว
อ๋อเดี๋ยวนะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเห็นกระสอบสีขาวๆปักอยู่ที่นา ให้รู้ว่า
เจ้าของ
ห้ามเอาฟาง
เอาฟังก็ห่วงอย่างนั้น
อ๋อ
นี่ตรงตาก็บอกเจ้าของที่ก็เลยเดี๋ยวจะเอานี่หน่อยเอาเถอะไม่เป็นไรหรอกนิดๆหน่อยๆงั้นแหละไม่ใช่เอาไปเยอะอย่างนั้นแหละ
อ๋อ ครับผม แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีถุงปุ๋ยปักนี่เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยคนจะไปเอาทั้งคืนเอารถอะไรมาต้องห่วงอย่างนี้
อ๋อ แสดงว่าทุกคนที่ ทำนาเนาะแล้วก็เอาถุงปุ๋ยไอ้ถุงสีขาวๆมัดอย่างนี้
อย่างนี้ สัญลักษณ์ไว้เขาก็รู้แล้ว
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ห้ามเอา
ห้ามเอา
อ๋อ
ถ้าเธอจะเอาเดี๋ยวนี้เราก็บอกเจ้าของที่บอกของนาเขา
ครับผม
เดี๋ยวเอาไปให้วัวนี่เอาไปเถอะงั้นแหละ
ครับผม
แค่นั้นแหละเล่นปุ๋ยเล่นอะไรคนก็มาทีหลังอย่างนี้แหละ
อ๋อ
มันก็ไม่ได้
ครับผม
แบบปีที่แล้วก็ นั่นแหละ
ปีที่แล้วก็ว่าน้ำดีอะไรดีนะ
น้ำดีฝนตกมาตลอดเลย
อ่า
ปีนี้นานี่ปีนี้แย่ดามันมาท้ายๆอย่างนี้แหละ
ปีนี้แย่หน่อยเนาะ ครับผม
ข้าวมันหมดสภาพแล้ว <laughs> จะอะไร
มันแก่แล้วเนาะ
มันแก่แล้วถึงอย่างนั้นแหละ
เออ หว่านไปก็เสียเปล่าเนาะ
ว่าไปก็เสียเปล่า ชาวนามันยาก เนาะ เป็นชาวนาเลย
ลำบาก
ลำบากสู้เจ้าสวนไม่ได้แล้วเนาะเจ้าสวนไม่ได้ลึกเนาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ
ลงทุน ไอ้
อ่ะเชิญเลยครับคุณตา คุณตาก็สู้นะ
โอ้ยต้องสู้อย่างนี้
อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
72แล้ว
โอ้72เอาสัก75ก็พอนะตานะ
โอ้หลักเก้า
ไม่75คือเลี้ยงวัวนะ
เอ้ย
<laughs> ที่เหลือก็ไว้ทำอย่างอื่นนะตานะ
คิดอย่างนั้นแหละ
ไม่ต้องทำงานหนักขนาดนี้แล้ว
นี่ก็แบ่งให้ลูกไปเอาเลี้ยงสักสองตัว ช่วย
ครับผม
ถ้าลูกไม่ช่วยก็ว่าจะโละแล้ว
ถ้าเกิดว่าลูกไม่ช่วยก็โละแน่นอน
โละแน่นอนละ
ไม่เก็บไว้นะ
เก็บไว้แล้วต้องเก็บไว้ตัวสองตัวแค่นั้นแหละ
ครับผม
เพราะว่ายามันปลูกไว้มันเสียดายยามันยามันที่สวนก็มี
อ๋อ ครับผม
อย่างนั้นแหละ
เรามีหญ้าอะไรครบเรียบร้อยนะ
เรียบร้อย
ถ้าจะเลิกก็เสียดาย
ถึงคิดอย่างนั้นแหละแกตัวสองตัวก็พอแล้ว
ไม่ต้องเอาเยอะ
ต้องเอาเยอะ
ไอตัวสองตัวนี่เป็นภาระไหม
ไม่หรอกกับผูกแถวนี้นั่นก็ได้ ผูกไว้เนาะ ปล่อยก็ได้ปล่อยนั่นแหละผูกถึงเวลามันเกี่ยวหญ้าไว้แล้วถึงเวลาก็เดินมาเลย วัวแถวนี้มันอย่างนั้นนะ
อ๋อ ฉลาด <laughs>
ถึงเวลาไป6-3 โมงเย็นเนี่ย
รู้เรื่องเลยใช่ไหม
ดูเรื่อง
บอรีบกลับมากินหญ้าที่คอกนะ
อ้าวพอ3 โมงเย็นกลับมาแล้วอ้าว
อ๋อ
เจ้าของทำไมกลับเร็วเพราะว่าเห็นยาอยู่ตรงนี้อย่างนั้นแหละเขาก็รู้เหมือนกันแหละ
<laughs> สูตรนี้เลยนะ
สูตรนี้แหละทุกปีทำอย่างนั้นแหละ
<laughs> เอาหญ้ามาล่อตอนเย็น
ยามาล่อแหละ
ปีนี้ได้ขายบ้างยังอะตา
ขายวันนั้นดิขายตัวเดียว
ขายตัวเดียว ได้เท่าไหร่ครับตัวเดียว
ได้เท่าไหร่ได้8,000 กว่า
8,000 กว่าเลยนะ ตัวใหญ่ไหมคุณตา
ก็พอๆกันนี่แหละ
ก็พอกับตัวเมื่อกี้นะ
ตัวเมื่อกี้เลยแหละ
อายุ72ยังแบกอะไรปกติเลยนะ
ปวดขาปวดหัวเข่านึงว่ากินยาทุกวันแล้ว ยาโรงพยาบาล
อ๋อ
ไปกายภาพบำบัด ทุกอาทิตย์
นี่นะครับ
บางวันก็ไอ้แต่ละอาทิตย์ ที่เกียจไปก็ไม่ต้องไป
<laughs>
<laughs> มันเบื่อมันไป จนว่าหมอโรงพยาบาลรู้จักมัน <laughs> ตรงโรงพยาบาลแล้วไม่
เหมือนสสเลยนะ <laughs> มาอีกแล้วคุณตา
ที่มันสอนโอ้ยตา
รู้สึกว่าตัวเองแก่ไหม ผมถามจริง
ก็รู้เลยเนาะแต่มันถึงไงเกิดเป็นคนตรงโซ่เยี่ยเนาะรู้มันแก่แล้วถ้าไม่ทำก็ไม่ได้กินแล้วเนาะ
วันหนึ่งหาเงินได้กี่บาทอะผมถามจริงๆเลย
ก็หาอะไรมันอยู่เฉยอ่ะ
ไม่มีรายได้
ไม่มีรายได้อะไรเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใส่นี่ข้าวนะก็ ขายไปงั้นใช้นี่บ้างเก็บไปใช้บ้าง
ครับผม
ไม่มีเงินเข้าเงินนั่นแหละ อะไรเข้าคนในหมู่บ้านเหมือนกันทุกหลังคาเรือนเลย
ไม่มีเงินเข้า
ไม่มีเงินเข้าเลย
ไม่มีอาชีพเสริมเลยนะ
ไม่มีมีทำนาอย่างเดียวเลี้ยงวัวไว้อย่างนี้แหละพอถึงหน้าปีอะไรก็
โอ้
ประมาณเดือนพฤษภาก็ เดือนเมษาพฤษภาก็เริ่มปล่อยวัวที่ละตัวสองตัวไปอย่างนั้นแหละแค่ได้แค่นั้นแหละ
อ๋อ
คนเรานี่อย่างนี้แหละ
มันไม่ได้เยอะนะ
มันไม่ได้เยอะ อาศัยว่าใครข้าวแต่ในปีใดข้าวดีก็ได้เยอะหน่อย ปีที่แล้วก็ได้เกี่ยวไปขายเลยได้10 ไร่ได้เท่าไรเกือบแสน
กำไรไหมปีที่แล้ว
คิดว่าพอได้เหรอ
พอได้นะปีนี้แหละ
พอได้ ปีนี้มัน คิดแล้วก็ไม่ลงตัวเท่าไรหรอก
แต่ก็ต้องทำนะ
ต้องทำ
ไว้กินนะคุณตานะ
ไว้ถึงว่าก็ทำนา20 กว่าไร่ที่สองตายายนี่
อ๋อ
ไม่ใช่น้อยทำ23 24 ไร่
ครับผมแสดงว่าจ้างเกือบทุกอย่างไหมนี่
จ้างก็อะไรก็เกี่ยวก็จ้างเขาก็ตากเองแล้วก็ จ้างเขาขึ้นเราขึ้นช่างอีกก็คิดกระสอบละ10
อ๋อ
บาท10 บาท
ครับผม
ทั้งไงหว่านปุ๋ยพยายามทำเองอย่างนั้น
ยังหวานได้อยู่เหรอ
หว่านได้เด็กได้นี่เพราะว่าที่หน้ามันมีถนนหนทางรอบเลยดิ
อ๋อทำไว้ดีเลย รถเข้าได้รอบเลย
รถเข้าได้ทุกโลก
อ๋อ
ถึงนู่น นาอยู่เขตนู่นก็คนกรีด อ้อมนาเลย
โอ้โชคดีมาก
โชคดีมากก็ทำไปอย่างนั้นเลย
<laughs>
ทางนี้ก็นามันติดนี่ก็ตาฐานะก็มีหินคุกเขาตลอด
อ่า
อ้อมทางนี้ก็นู่นกับหินคุกเขาอ้อมมันสบายหน่อย
อ๋อ ครับผม
เอารถเข็นปุ๋ยอะไรก็คอยวานไปที่ละนิดนึงก็
ทีละครู่เล็กๆนะ
แล้วก็
ค่อยๆทำนะ
ค่อยๆทำวาน
ไม่ได้รีบร้อนนะ
ไม่ได้รีบร้อนวันหนึ่งแบบครึ่งวันเอาแค่สองกระสอบพอแล้วหวานปุ๋ยนะสองกระสอบ
อ๋อ เป็นการออกกำลังกาย
ออกกำลังกายไม่ต้องเอาแค่นั้นก็กลับแล้ว
<laughs> อ๋อ
ทุกปีวานเนี่ยตอนกำลัง40-50อายุเท่านั้นแหละ
อ่า
วานที่เดียว7-8 ไร่ปิ๊บ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
ครับผมอืม
ฉีดยาก็ฉีดเองแล้วนี่
ทำหมดทุกอย่างเลย
ทุกอย่างฉีดยายังฉีดได้วันหนึ่งได้10 กว่าไร่ คนเดียวนะฮะ
กลัวไหมฉีดยานี่กลัวมันจะเข้าปงเข้าปอดไหม
ไม่คิดกลัวอะไรเลย มันไม่กลัว
เอ้าถามนิดเดียวกลัวตายไหม
ฮะ
กลัวตายไหม
ไม่กลัวตายเอาก็ยามันอันตรายเท่าไหร่หรอก มันรู้แล้ว
อืม ตอนนี้อายุ72เนี่ย ผมว่ามันเลยครึ่งของชีวิตแล้วนะผมว่านะ
เลยแล้ว
อืมคิดว่าทำอะไรแบบว่า พอใจยัง
คิดใจ
พอใจกับการชีวิตใช้ชีวิตแล้วยัง
ก็คิดเลยคิดก็พอใจแล้วก็ ถ้าไม่ทำไงจะได้กินลูกก็ไม่ทำเลยเนาะ
อืม
ถ้าพ่อแม่มันเสียไปหมดแล้วอะนาที่จะใครจะทำลูกก็ไม่ยอมทำก็แปลกคิดดูทุกวันนั่นนี่
น่าจะขายเหนือผมว่านะ
แล้วแต่จะให้เขาก็แล้วแต่ก็
อ๋อ
ทางนี้ก็ไปแล้ว
<laughs> ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วก็จะทำไงก็ไม่เรื่องของเขาเนาะ
เออเรื่องเขาเนาะเออ
ลูกสาวก็ไปทำงานแต่เดียวก็เพิ่งมาเมื่อกี้ก็ทำกับข้าวให้พ่อกินอย่างนั้นก็ดีหน่อยนะ
อืมครับผม ยังพอมีคนทำกับข้าวให้กินนะ
ก็มีกับข้าวหุงข้าวอะไร
ครับผมทำไมคุณตาบอกว่าปีนี้หญ้าเยอะ
เราก็มันฝนมันแรงมันทิ้งช่วงตอนเดือนนั้นไหนวะเดือน ไหนวะสิงหามั้งสิงหาไหนสิงหาอะไรละ
สิงหาบ่ อืม ไอ้กระสอบสีขาวๆเขาไว้ทำไม
ไหน
เนี่ยที่เขาปักไว้เนี่ย
เนี่ย
อ่า
สัญลักษณ์ว่าไม่ให้คนออกฟางเขา
ไอ้ยะ
<laughs> นี่
อย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่ใช่ใช่ใช่
ถ้าเห็นกระสอบสีขาวๆปักอยู่ที่นา ให้รู้ว่า
เจ้าของ
ห้ามเอาฟาง
ทางเอาฟางก็ห่วงอย่างนั้น
อ๋อ
นี่ตรงตาก็บอกเขาเจ้าของที่ก็เลยเดี๋ยวจะเอานี่นะเอาเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนิดๆหน่อยๆงั้นละไม่ใช่เอาไปเยอะอย่างนั้นแหละ
อ๋อ ครับผม อืม แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีถุงปุ๋ยปักนี่เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยคนจะไปเอาทั้งคืนเอารถอะไรมาต้องห่วงอย่างนี้
อ๋อ แสดงว่าทุกคนที่ ทำนาเนาะแล้วก็เอาถุงปุ๋ยไอ้ถุงสีขาวๆมัดอย่างนี้
อย่างนี้ สัญลักษณ์ไว้เขาก็รู้แล้ว
อ๋อ <laughs> ห้ามเอา
ห้ามเอา
อ๋อ
ถ้าเธอจะเอาเดี๋ยวนี้เราก็บอกเจ้าของที่บอกของนาเขา
ครับผม
เดี๋ยวเอาไปให้วัวนี่เอาไปเถอะงั้นแหละ
อืม ครับผม
นั่นแหละ
อ๋อตรงนั้นก็ปักไว้นะ
ก็ปักไว้แล้วน่ะ
อ้าวสีขาวๆไกลๆนู่นนะผู้ชมครับ
นู่นไปทางไหนก็เห็นหมดแล้วท่านี้
แถวนี้เขาทำกันอย่างนี้นะ
ทำกันอย่างนี้แหละ
เอาถุงปุ๋ยปัก ไม้
ได้
อ๋อ
คนไปเอาฟางเอาโอ้ยก็หัวหามไม่เอาแล้ว
ครับผม ทุกวันนี้วัวเหลือเยอะไหมแถวบ้านเรา
ก็เยอะเหมือนกันละล่ะเพราะว่าวัวถึงว่า ไม่มีราคาก็ตุนไว้อย่างนี้แหละ
อ๋อใช้คำว่าตุนเลยใช่ไหม
ว่าตุนไว้ทุกคอกเลย
อ๋อ